สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะ พี่น้อง มื้อนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ พี่น้อง จะพามาทำอ่อมเครื่องในไก่ใส่ดอกแคค่ะ พี่น้องนะคะ เครื่องในไก่เยาล้างทำความสะอาดอย่างดีค่ะ วันนี้เยาไม่ลวกนะคะ พี่น้อง ปกติเยาจะลวกออกก่อนน้ำหนึ่งนะคะ ส่วนผสมต่างๆ อันนี้คือพริกโดดค่ะ พี่น้อง เพราะว่าเพื่อนๆนะคะ เขาเจ้าบ่กินเผ็ด เยาก็เลยเอาพริกหน่วยใส่ลงไปนำค่ะ พอได้กินแก้คาวนะคะ พี่น้อง แล้วก็มะเขือพวงค่ะ ใบแมงลักค่ะ ใบหอมค่ะ ผักกะแยงหน่อยนึงค่ะ พี่น้อง หรือผักกะแยงนี่แหละค่ะนะคะ <laughs> แล้วก็ดอกแคค่ะ อย่าหั่นเคิ่งนะคะ พี่น้อง เพราะว่าดอกนึงมันก็ใหญ่เกินไปนะคะ ส่วนอันนี้ค่ะ คือพริกที่เยาโขลกไว้ค่ะ ก็จะมีตะไคร้นะคะ พี่น้อง คือเก่าละค่ะ ตะไคร้ หอมแดง กระเทียมนะคะ แล้วก็พริกสดค่ะ พี่น้อง โขลกไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือเฮ็ดกันเลยค่ะ เมื่อกี้กล้องเยาบ่โฟกัสเลยค่ะ พี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆนะคะ พี่น้องอาจจะแนมบ่เห็นตอนที่เทนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราผัดพริกให้หอมเลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ให้หอมเลยค่ะ นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เติมน้ำลงหน่อยนึงค่ะ เพื่อให้กระทะเราไม่ไหม้ค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปค่ะ เพราะว่าถ้ากระทะไหม้นะคะ พี่น้อง กลิ่นมันจะแฮงค่ะ แล้วทีนี้เจ้านายเขาเจ้าบ่ชอบกินบักพริกบักพายแบบนี้นะคะ เพิ่นก็สิเหม็นค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเยาใส่ตะไคร้ลงไปนำค่ะ พอดีมันเหลืออยู่เคิ่งหนึ่งแล้วค่ะพี่น้อง ถ้าพี่น้องได้ยินเสียงอืดอืดอืดอยู่ตอนนี้ค่ะ ก็คือเสียงของตู้เย็นเด้อค่ะ พี่น้องนะคะ อันนี้คือเลือดนะคะ เยาออกก่อน นี่ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ พี่น้อง รวนโครงไก่ เอ้ย ตับไก่ เครื่องในไก่ต่างๆ ให้สุกค่ะ พี่น้อง ค่อยใส่ผักเนาะค่ะ พี่น้องสิว่าเว้าผิดเว้าถูกนะคะ อันนี้คือคลิปสดๆเลยค่ะ พี่น้อง บ่ได้ตัดต่อ บ่ได้หยังเลยค่ะ เป็นธรรมชาติของเยาแบบนี้นะคะ พี่น้องนะคะ ถ้ามันเปเวอร์หลายก็คือว่าคลิปที่เฮาตัดต่อนะคะ อันนี้ก็คือคลิปธรรมชาติเลยนะคะ บ่แม่นหยัง เราตัดต่อบ่เป็นนะคะ เรื่องของเรื่องค่ะ เอาละค่ะ ใส่ใบมะกรูดลงไปจ้า หลังจากนั้นค่ะ รวนเครื่องในไก่ไปเรื่อยๆค่ะ อย่าฟ้าวเติมน้ำเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าให้เครื่องในไก่เฮาสุกคักๆ ค่อยเติมน้ำลงไปค่ะ ว่าซั่นมันสิคาวนะคะ ในน้ำแกงเฮานะคะ แล้วเยาปิดหน้าต่างก่อนค่ะ ลมพัดแก๊ส ตอนนี้ผู้ใดยังเป็นหนุ่มเป็นบ่าวนะคะพี่น้อง ผู้ใดอยากกินหยังก็ฟ้าวกินลงไปเด้อค่ะ ซ้ำฟันดีๆ ค่ะพี่น้อง โอ้ มันเฒ่ามากลำบากนะคะ อย่าเห็นป้าแล้วก็เห็นเจ้าของนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ หลังจากนั้นเติมน้ำลงไปค่ะ เอาแค่นี้พอค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดแป๊บหนึ่งจ้ะ พอน้ำเริ่มเดือดค่ะพี่น้อง เดี๋ยวช้อนฟองออกแล้วนะคะ หน่อยหนึ่งค่ะ เดี๋ยวจะช้อนอีกเรื่อยๆ ค่ะพี่น้อง ฟองมันนี่คือฟองเลือด ฟองหยังของเครื่องในไก่นะคะ หลังจากนั้นใส่มะเขือพวงลงไปค่ะ นะคะ มะเขือพวงกับบักพริกโดดค่ะ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสค่ะ ใส่ลงไปจ้า แล้วก็น้ำปลาร้านิดนึงค่ะพี่น้องนะคะ เอาละค่ะ น้ำปลาร้าหน่อยนึงนี่ค่ะ ทัพพีหนึ่งค่ะพี่น้อง เพราะว่ายังบ่อยากใส่น้ำปลาร้าหลาย เพราะว่าใส่แล้วมันดำนะคะ จากนั้นค่ะ ตามด้วยน้ำปลานิดหน่อยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ตามด้วยชูรส พี่น้องสิว่ามีแต่ใส่ ใส่ ใส่ ชิมเบิ่งว่ายังเค็มบ่นะคะพี่น้อง เดี๋ยวเฮ็ดดู เดี๋ยวสิฮู้ว่าอย่างนี้ยังไม่เค็มค่ะนะคะ ชูรส 1 ช้อนค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่ดอกแคลงไปเลย นะคะ ดอกแคเด้อค่ะพี่น้อง อย่าใส่เครื่องเกสรแบบนี้เลยเด้อค่ะ อย่าสะบ่ได้เอาออกค่ะ เพราะว่าต้องการให้มีความขมแน่นิดๆ นะคะ นี่ค่ะนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวรอดอกแคสุกแป๊บหนึ่งค่ะ พอดอกแคเริ่มสุกค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตชิมรสนิดนึงค่ะ แซ่บเลยค่ะพี่น้องนะคะ ขนาดเดี๋ยวว่ายังบ่ใส่เผ็ดเลยค่ะพี่น้อง ยังมีความเผ็ดนะคะพี่น้อง หลังจากนั้นปิดท้ายด้วยใบหอมนะคะ แล้วก็ใบผักอีตู่ แล้วก็ผักกะแยงนะคะพี่น้อง อย่าใส่ลงไปนะคะ แล้วก็อย่าใส่ข้าวคั่วนำจักหน่อยหนึ่งนะคะ เพิ่มความหอม นี่ค่ะ คืออ่อมเครื่องในไก่เยาค่ะพี่น้อง ง่ายๆ แต่แซ่บเด้อจ้ะพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อสูตรนี้ค่ะ ป๊าด พี่น้องเอ้ย เมนูข้าวเบิดหม้ออีกแล้วค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ ปิดไฟแล้วจะเอาไปเบิ่ง ให้เบิ่งหม่องแจ้งๆ หม่องบ่ฮ้อนนะคะ แล้วล่ะค่ะพี่น้อง เมนูง่ายๆ แต่อร่อยค่ะ อ่อมเครื่องในไก่ใส่ดอกแคนะคะ ใส่ผักกะแยงค่ะพี่น้อง แล้วก็ใส่ผักอีตู่หอมๆ หรือใบแมงลักนะคะ นี่ค่ะ ปิดท้ายด้วยข้าวคั่วค่ะพี่น้อง รสชาติบ่มีคาวเด้อค่ะ บอกกันเลยค่ะพี่น้อง ไม่มีคาวเลยนะคะ เดี๋ยวเฮ็ดแล้ว หั่นแล้ว เดี๋ยวก็ล้างด้วยเกลือออกก่อนนะคะ น้ำหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นค่ะ รวนเครื่องในไก่กับพริกแกงที่เราโขลกไว้ให้สุกก่อนค่ะพี่น้อง แล้วค่อยเติมน้ำเนาะค่ะ ซดน้ำแกงแล้วหอมฮวนฮวนค่ะพี่น้อง เมนูข้าวเบิดหม้ออีกแล้วค่ะพี่น้องนะคะ ดอกแคนะคะพี่น้อง มันจะมีทั้งเกสร มันจะออกขมนิดๆ แซ่บค่ะ กินกับอ่อมเครื่องในไก่ คล้ายๆ กับเฮาเอายอดผักใส่นะคะ ยอดมะระขี้นกใส่ลงไปแบบใดแบบนั้นเลยค่ะพี่น้อง แซ่บนะคะ ถ้าผู้ใดมีดอกแคหลายๆ ลองเฮ็ดกินเฮ็ดอยากเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อจ้ะพี่น้อง มาค่ะ ทุกผู้ทุกคนมากินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะ อ่อมเครื่องในไก่ค่ะ แซ่บๆ ยั่วๆ จ้าพี่น้องนะคะ เดี๋ยวใส่บักพริกโดดลงไปนำค่ะ เจ้าของสิได้กินได้นะคะ